สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ MamLada Channel นะคะ วันนี้แหม่มลดามีสูตรขนมนะคะ ที่ทำจากแอปเปิลนะคะ อินทผลัมนะคะ เป็นส่วนผสมหลักแล้วก็มีข้าวโอ๊ตด้วยค่ะ เป็นขนมที่ไม่ใส่แป้งเลยนะคะ แหม่มลดาทำขนมนี้ทานในช่วงเทศกาลกินเจค่ะ ถ้ามีผงอบเชยหรือซินนามอนนะคะ ก็ใส่ไปด้วยจะทำให้ขนมหอมมากเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เตรียมหั่นแอปเปิลนะคะ แล้วก็เตรียมในส่วนของอินทผลัม แล้วก็แช่ข้าวโอ๊ตในน้ำอุ่นประมาณ 3 นาทีค่ะ จากนั้นก็นำมาเรียงในถาดที่จะใช้อบนะคะ แหม่มลดาใช้หม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ ใส่น้ำมันพืชนิดหน่อยนะคะ แทนเนย แล้วก็โรยด้วยน้ำตาลทรายแดง ถ้าชอบหวานน้อยก็ใส่น้ำตาลน้อยๆค่ะ เพราะว่าอินทผลัมหวานจัดอยู่แล้วนะคะ แหม่มลดาใส่ข้าวโอ๊ตน้อย เพราะว่าไม่ต้องการคาร์โบไฮเดรตมากนะคะ แล้วก็ขนมนี้ก็จะใช้ทานกับไอศครีมได้อีกด้วยค่ะ นำขนมไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ แหม่มลดาใช้อุณหภูมิ 160 นะคะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีค่ะ ขนมอร่อยทำง่าย ใครๆก็ทำได้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ